ผมไหนพี่น้อง กินข้าวพอดีพี่น้องเลิกงาน
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อจุกูสุคนมื้อนี้ก็พบกับปอครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมก็คือก้อยขมมื้อนี้พี่น้อง ก้อยขมขมเนาะพี่น้อง
แล้วก็มีชมพร้อมเพิ่มเติมพี่น้องนี่
มีส้มนำพี่น้อง
คนละห่อ
ก้อยขมแล้วก็ผักเฮาก็มีบัวละพามะแตง มะเขือพี่น้องมะเขือมะแข้ง แล้วก็หลายพี่น้องผักมาเป็นโจรนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก้อยขมขมเนาะพี่น้องเนาะนำเวลาเลิกการเลิกงานนะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องก่อนจะกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลนะพี่น้องเนาะฝากกำลังใจสาวในพ่อครัวเด้อพี่น้องเด้อ
อืมติบเข้าพร้อมนี่
เอาติบข้าวเหนียวเฮาพี่น้องข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวลง
ข้าวเหนียวว่างล่างก็ได้นะพี่น้องเนาะ
ลงเอา
เอา เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อเอาก่อนจะกินเดี๋ยว น้ำอันนี้ก่อนแก้ข้าวก่อนพี่น้อง น้ำลำไยมา ส่วน
ไม่มีใครเขา ข้าวเหนียวห่อนๆ เต็มลงไป
พักแล้วพี่น้องพักแล้ว เอาท่าแล้วบัดนี้พี่น้องเงา
แซ่บพี่น้อง
เบิ่งพี่น้อง ขมอำลำพี่น้อง มื้อนี้ถ่ายอยู่ หมูโต๊ะกินข้าวพี่น้อง บ่ได้ออกไปข้างนอก แดดร้อนพี่น้อง
ผมไหนพี่น้อง
มากินน้ำหวานนะพี่น้องเด้อ ผมมันดำ
กินข้าวพอดีพี่น้องเลิกงาน
มาได้เองพี่น้องซื้อมัน ไม่ค่อยว่างพี่น้องซื้อมา กินง่ายๆ
เอาของฮ้อนเอาข้าวเหนียว
อันนี้ร้อน
อมเลย ทำยังไง
ๆก้อยขมอำลำ
หมู แซ่บ
ก้อยแซ่บนะ ผมน้ำลำแซ่บคุณผู้ชม
ชมพี่น้องเบิ่งก่อน
ห่อใหญ่บ่
ชมพี่น้อง
ใหญ่มั้ง
ร้อยสิบบาทพี่น้อง
ใหญ่บ่
พี่น้องเอ้ย ห่อละสิบบาทพ่อโคไปซื้อมาเมื่อกี้นี่พี่น้อง ไม่ได้เฮ็ดเอง ซื้อเอา
ใหญ่เลยสิบบาท ไปอยู่ แต่งเนาะ มะเขือก็มีอยู่เนาะ
แม่
เข้าคนเดียวพักเนาะ
นึ่งมาใหม่ๆพี่น้องเอ้ยเจ้านี่ เฮ็ดงานเพิ่มนึ่งข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย
เหนียว
แกงคนละหน่วยพี่น้อง
บุก เผ็ด เอาดูโดดเผ็ด
เอาเผ็ดมาฮ้อนเนาะ เอาก็ฮ้อน ครับ ผม ถุงพอดี
อืม
เอาถุงพอดี
ชื่อมาสองผงนี่หรอ หลาย กินบ่หมดก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง กินซ้ำที่อิ่ม เน้นข้าวพี่น้องข้าวเรากินหลาย อืม
เขาก็เจ็บมือน้อง
ข้าวหลาย ครับผม ใบตองคนใหญ่เลยพี่น้อง อืม หมูใหญ่อยู่พี่น้องกี่บาท อืม เอาพาพี่น้องแซ่บ
นี่คือ
ข้าวคนเหนียวคนเหนียวพี่น้องอ่ะ อืม อืม
เอา
เนี่ย เนี่ย
นะอืมกว่า
อ่ะ
บนหมอ เดี๋ยวมาพี่น้องเอ้ยเน้นข้าวพี่น้องเอ้ย
ข้าวเหนียวเกือบจะหมดพี่น้องก้อยบ่หมดนะพี่น้องเนาะอิ่มพี่น้องโอ้
เน้นข้าวพี่น้องเอ้ย
อิ่ม อิ่มหลายพี่น้อง
เลิกงานแล้วไม่ไหม
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็จบเพียงแค่นี้นะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องต้องกินไปแซ่บไปในชาแนลฝากเป็นใจสาวในกับครอบครัวของน้องทรายเด้อพี่น้องเด้อเอา กราบสวัสดีสบายดี
อะไรดี